สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นำข่าวมาบอกครับ เตรียมรับเงินครับ เริ่มพรุ่งนี้ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรับวันที่ เก้า สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สามสิบเอ็ด กรกฎาคม รายละเอียดดูคลิปนี้ครับ ใครรับเงินอะไรวันไหนครับ พรุ่งนี้ครับ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ มีเงินเข้าวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย ค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน สามารถนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไป ใช้ได้นะครับ กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ก็เริ่มใช้ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรุ่งนี้นะครับ วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ กลุ่มรับเงินครับ ก็มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รับ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พัน ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุครับ เบี้ยพิการครับ แปดร้อย บาท ผู้พิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปครับ หนึ่งพัน บาท ผู้พิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง หก ปี หกร้อย บาทครับ เบี้ยชีพผู้ป่วยเอดส์ห้าร้อย บาท รับวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินค่าป่วยการอสม อันนี้เป็นค่าป่วยการของเดือนมิถุนายน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับโอนวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าบัญชีธกสนะครับ สิบแปด กรกฎาคม สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เงิน เงินเพิ่มเบี้ยคนพิการนะครับ สองร้อย บาท อันนี้เฉพาะผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลัก เงินโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนั่นแหละครับ สิบแปด กรกฎาคมรับ สองร้อย บาทนะครับ เฉพาะผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินบำนาญชราภาพ อันนี้สำหรับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่อายุเกิน ห้าสิบห้า ปีแล้วที่หยุดส่งเงินสมทบแล้วนะครับ แล้วก็เป็นผู้ขอรับเงินบำนาญ จากสำนักงานประกันสังคม เขาก็จะโอนให้ทุกเดือน โอนทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนครับ จำนวนเงินได้ไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่จำนวนเงินที่ส่งแต่ละเดือนและระยะเวลาส่งยาวนานแค่ไหนนะครับ เขาก็จะคำนวณให้ตามสูตรการคำนวณบำนาญชราภาพนะครับ ก็รอรับนะครับ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินบำนาญชราภาพนะครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เงินสงเคราะห์บุตรนะครับ อันนี้จ่าย หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งคน สำหรับบุตรอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปี ของผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะครับ สำนักงานประกันสังคมจ่ายสูงสุดครั้งละไม่เกิน สาม คนนะครับ ใครมีบุตรอายุแรกเกิดถึง หก ปี ก็ได้ พัน บาทต่อบุตรหนึ่งคนนะครับ ใครมีบุตร สาม คนก็ได้ สามพัน เลยนะครับ อันนี้รอรับการโอนเงิน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินสงเคราะห์บุตร ครับ ทั้งหมดคือเงินที่จะได้รับ ประชาชนกลุ่มต่างๆ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ตามที่อธิบายมานี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ